ผมเป็นคนอยู่กับข้อมูล แต่คนบางคนใช้ชีวิตไปวันๆก็ขายของได้มีรายได้มีกำไร ก็ไม่สนใจแล้วก็ถือว่า ก็เหมือนที่ผมเคยเตือน มนุษย์เงินเดือนหลายคนนะที่บอกเฮ้ย ช่วงนี้ ระมัดระวัง อย่าสุรุ่ยสุร่ายประหยัดได้ประหยัดนะ เขาไม่สนใจคำเตือนผม <coughs> เผลอๆในใจผมเสือกอะไรกับมึงวะ กูจะเที่ยวกูจะกินเหล้ามันก็เรื่องของกู <coughs> ท้ายสุดบริษัทปิดตัว ตอนนี้ตกงานเป็นแถว หลายคนส่งข้อความหาผม ผมก็อ่านแล้วก็ตอบตามมารยาท แต่ผมรู้ว่าพวกนี้กำลังเดือดร้อนถ้าคุยยิ่งคุยเยอะกูกูเดือดร้อน <laughs> ยืมตังค์หรือของานทำก็มีแค่นี้แหละครับ นะวันนี้คนไทยน่าสงสารเพราะเป็นมนุษย์ที่อยู่ไกลห่างไกลจากข้อมูล แล้วยังมีรัฐบาลที่ไม่มีธรรมาภิบาล ชอบปกปิดข้อมูลแล้วยังมีรัฐบาลที่ไร้เดียงสา บรรดานักการเมืองไทยนี่สนใจแต่ผลประโยชน์ของตัวเองไม่ได้สนใจถึงความเสียหายของประเทศชาติ นะ ผมก็เลยเอาไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยผมก็ไลฟ์สดแล้วก็พูดทิ้งไว้นี่ วันหนึ่งก็จะมีคนมาเปิดดู แล้วก็จะบอกว่าสิ่งที่ผมพูดจริงไม่จริง ถ้าผมทำนายผิดก็ยินดีให้ด่า แต่ถ้าเกิดว่าผมทำนายถูกก็อย่าลืมช่วยแชร์ ช่วยไลค์ช่วยให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ <coughs> วันนี้นะครับ ส่งออกพินาศไปแล้ว ภาคการเกษตรเราก็แพ้เพื่อนบ้าน ภาคการผลิตก็เห็นอยู่ว่า นักการเมืองเอาค่าแรงมาเล่น จนท้ายสุดตลาดแรงงานเป็นของพม่า คนไทยเองตกงาน ต้องมารอเงินแจกแต่พม่ากอบโกยเงินขนเงินกลับประเทศ แต่ไม่มีพม่าเราก็ลำบากเพราะวันนี้คนที่กำลังผลิตสินค้าให้เราใช้ให้เราบริโภคก็คือพม่า <coughs> คนไทยไม่ทำงาน <coughs> อ้างว่าเป็นงานชั้นต่ำอ้างว่าเป็นงานรายได้น้อย รัฐบาลก็คิดจะหาแต่คะแนนเสียง ก็เลยเอานโยบายเพิ่มค่าแรงมาใช้นั่นคือกำลังทำลายศักยภาพในการแข่งขันของประเทศเรา <coughs> นะดังนั้น เสาต้นสุดท้ายที่กำลังจะโค่น ในเร็วๆนี้ก็คือตลาดหลักทรัพย์ นะครับ ตลาดหลักทรัพย์นี่วันนี้เราไม่สามารถควบคุมมันได้เลยครับ เพราะมันเรื่องความเชื่อมั่นล้วนๆนะคนเรานะมันไม่เชื่อมั่นเนี่ยทำยังไงมันก็ไม่เชื่อมั่น เออนะครับนะ แล้วยิ่งวันนี้นะโลกกำลังเกิดภาวะวิกฤต <coughs> เลราดิโอ นะ พูดถึงวิกฤตหนี้โลก ไม่ได้เป็นเพราะจะประเทศไทยนะครับเป็นทั้งโลกครับ <coughs> โลกทั้งโลกวันนี้ติดกับดักหนี้ นะการมีหนี้ มันก็ทำให้ศักยภาพ ของเราเสียไปเลยใช่ไหมถ้าเกิดคุณเป็นหนี้เยอะๆใช่ไหม ไม่มีสมาธิจะทำงานไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำงานแน่นอน นะ ต <coughs> อนนี้ โลกกำลังเผชิญกับ short term debt cycle นะขอใช้ภาษาอังกฤษหน่อยเขาเรียกว่า short term short ก็แปลว่าสั้น นะ term ก็เป็นช่วงเวลานะเทอมหนึ่งเทอมสองเทอมสาม ก็เป็นช่วงเวลาของวิกฤตหนี้ ระยะสั้น เป็นวงจรที่วนเวียนกลับมาครับตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง เกิด cycle นี้มาแล้ว สิบสอง ครั้ง นะครับ สิบสอง ครั้ง ซึ่ง เวลาประเทศเรานะมีปัญหาเรื่องของ หนี้หรือปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ ก็จะมีนโยบายสองตัวนะซึ่งเคยเล่าไปแล้ว <coughs> เรื่องของนโยบายการเงิน กับนโยบายการคลัง ลืมหรือยังครับ ลืมหรือยังครับนโยบายการเงินกับนโยบายการ <coughs> ไม่ทราบลืมหรือยัง นโยบายการเงินกับนโยบายการคลัง แล้วก็มาตรการ คิว อี <coughs> กับมาตรการ คิว ที ลืมหรือยัง ถามก่อนเพราะว่าถ้า หลายท่านไม่เข้าใจเนี่ยคุยไปก็ยังงง <coughs> ลืมนะครับแล้วต้องให้รื้อฟื้นไหมเนี่ย ถามก่อนนะเดี๋ยวท่านอาจจะเบื่อ วันนี้ผมจะคุยแบบสบายๆชิวๆนะครับวันนี้อยากให้เป็นอีกหนึ่งตอนที่มีความรู้ <coughs> วันนี้มันเห็นมีพวกนักวิชาการหรือว่ามีพวกนักการเมือง บอกว่า นายกเขาเป็นคน Gen Y เป็นคนรุ่นใหม่ มีการแจกเงินให้กับคนรุ่นใหม่ Gen Z ใช่ไหม Gen Beta Gen Alpha เออ แต่เขาดูถูกคน Gen X อย่างผมเนี่ยสึกรับไม่ได้เลย วันนี้ก็เลยจะสอนให้มันรู้นะว่า ถ้าไม่มีคน Gen X อย่างกูประเทศไทยไม่มีวันนี้หรอก <coughs> พวก Gen Y จะไปรู้ส้นตีนอะไร นะ Gen Y เนี่ยครับมันก็เป็นแค่ช่วงเวลาที่เขาเกิดช้ากว่าผมเลยแต่ Gen ควายนะ เกิดได้ทุกช่วงของชีวิต วันนี้ Gen ควายหัวงอกเต็มสภา เออนะครับนะ อ่ะ <coughs> เดี๋ยวฟื้นให้ก็ได้ เมื่อเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย ดูคนดูกี่คนขอดูหน่อย พูดไปนี้ถ้าเกิดผู้วิชาการเนี่ยเดี๋ยวดูคนจะหนีหาย <coughs> คือพูดอะไรที่เป็นวิชาการคนจะกดออก แต่ความจริงมีประโยชน์มากนะครับพี่น้อง <coughs> มาตรการครับ ทางด้านการคลังกับด้านการเงินมาตรการการคลังนี่เป็นเรื่องของรัฐบาล มาตรการการเงินเป็นเรื่องของแบงก์ชาตินะครับนะ <coughs> อันนี้ ตอนนี้โลกนะครับกำลังเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย แล้วคนก็ติดหนี้ด้วย เศรษฐกิจแย่ไปทั้งโลกและจำไว้นะครับว่าสงครามโลกสองครั้งที่ผ่านมา เกิดจากภาวะเศรษฐกิจด้วยนะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับถึงสงครามโลกครั้งหนึ่งครั้งที่สองเนี่ย เศรษฐกิจมีผลยังไงนะครับแล้วตอนนี้ เราก็เคยเห็นอยู่นะว่า ทุกคนก็ถามว่าสงครามโลกครั้งที่สามจะเกิดหรือเปล่า ซึ่งผมก็ฟันธงไปแล้วว่ามันเลี่ยงยาก เพราะว่าตอนนี้วิกฤตทางด้านเศรษฐกิจมันลุกลามไปทั่วโลกแล้วก็หนักหนาสาหัสกว่าช่วงสงครามโลกครั้งหนึ่งและครั้งที่สอง <coughs> พนมไพรผมว่าคุณพิมพ์เยอะไปแต่คุณก็ไม่มีสาระเท่าไหร่นะ ให้รัฐบาลเพิ่มภาษี ใครจะจ่ายไหวนะครับคนตกงานเยอะกันนะนี่ผมว่าคุณฟังนิ่งๆนะคุณจะแสดงความเห็นเยอะ จริงครับมันจะทำให้ คนอื่นเขารำคาญ ผมว่าคุณพิมพ์แบบเยอะเกินอ่ะ ผมว่าคุณฟังแล้วคิดดีกว่า เพราะผมอ่านของคุณเนี่ยผมเริ่ม หงุดหงิดละ <coughs> เพราะคุณพิมพ์เรื่อยเปื่อยไม่มีหลักการ ให้เพิ่มภาษีแล้วใครจะจ่ายไหวทุกวันนี้กูก็จะแย่อยู่แล้ว นะกูจะตายอยู่แล้ว คนที่จ่ายภาษีวันนี้ไม่เคยเรียกร้องเฮียอะไรจากรัฐบาลแต่คนที่ไม่จ่ายภาษีเรียกร้องทุกวันมึงจะขึ้นภาษีอีกเหรอ กูก็ตายดินะ แล้วเถอะ <coughs> สวัสดิการต้องดีเหมือนต่างประเทศคนมึงจ่าย ภาษีเหมือนต่างประเทศหรือเปล่า เฮ้ย คนไทยมันจ่ายภาษีเหมือนต่างประเทศหรือเปล่า ไอ้คนหกสิบกว่าล้านคนมีจ่ายภาษีอยู่แค่สี่ล้าน มึงจะขึ้นภาษีไอ้คนสี่ล้านคนจะตายอยู่แล้ว ไอ้นี่เลอะเทอะ มึงเสียภาษีปีเท่าไหร่วะ ซื้อมาม่าโอเคมึงก็จ่ายภาษีแบบมันจะกี่เปอร์เซ็นต์กี่บาทใช่ไหม เออมันพอแดกไหม คืออย่าเลอะเทอะนะครับผมบล็อกจริงนะเออทำให้คนอื่นเขาเสียสมาธิผมก็เสียสมาธิด้วยผมไม่ชอบพวกที่พยายามอวดดีอวดเก่งในช่องผมนะ ผมพูดให้คิด นะอย่าพยายามเป็นมลภาวะ เออนะครับไม่ต้องอวดรู้ถ้ารู้แล้วเก่งแล้วไปเปิดช่องเองแล้วก็ไลฟ์สดเองเลยไป อ่า นะครับ วันนี้ <coughs> ประเทศไทยเนี่ย มันเก็บภาษีไม่ได้ มันเลยต้องมารีดเอาจากน้ำมันไง ถึงมีความคิดที่จะรีดภาษีแบบจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไงเพราะวันนี้มันไม่มีเงิน มันไม่มีคนที่จะจ่ายภาษีวันนี้คนตกงาน นะรัฐบาล คิดกำหนดงบประมาณแผ่นดินเนี่ยคือค่าใช้จ่ายไว้ล่วงหน้าแล้ว <coughs> แต่การเก็บภาษีก็แค่ประมาณการ เออ ปรากฏว่าเก็บภาษีไม่ได้ตามเป้าเลยอันนี้ชิบหายนี่ครับเพราะอะไรครับงบประมาณผ่านไปแล้ว แต่ละกระทรวง นะครับ แต่ละกระทรวงเนี่ย ก็ได้งบประมาณไปแล้วทุกคนก็ต้องเตรียมใช้จ่ายเงินตามที่วางแผนไว้แต่ปัญหาอะไรครับ เก็บภาษีไม่ได้ครับ เออ ใช่ไหมมีคนที่เสียภาษีในระบบเนี่ยสี่ล้านแล้วนี่หลายๆคนรายได้ไม่ถึงเกณฑ์อีกก็ได้คืนภาษีอีก รัฐบาลต้องไปหาภาษีจากน้ำมันเนี่ย <coughs> แล้วไปหาภาษีจะขึ้นภาษีแวต อ่า นี่จะมาบอกให้ขึ้นภาษีเพื่อจะเพิ่มสวัสดิการ มึงเสียภาษี ปีหนึ่งสองร้อยไอ้เหี้ยมึงจะเรียกร้องให้รัฐบาลซื้อบ้านซื้อรถให้มึงเหรอ ปัญญาอ่อน นะครับอ่ะวันนี้หนี้ประเทศท่วม เออ อ่ะทีนี้ มาตรการทางด้านการคลัง <coughs> กับมาตรการทางด้านการเงิน มันจะมีสองหน่วยงานที่ดูแลอยู่ อ่ะทีนี้ไอ้นโยบายทางด้านการเงินการคลังก็จะมีสองตัว คือการ ทำมาตรการ คิว อี คิว อี คือเป็นนโยบายมาตรการในการเงินชนิดแบบ ผ่อนคลาย นะครับ ธนาคารกลาง นะครับก็จะใช้นโยบาย นะครับ เช่น ซื้อสินทรัพย์การเงิน <coughs> เช่นพันธบัตร เพื่ออะไรครับเพื่อให้รัฐบาลมีเงินเอาไปใช้จ่าย เวลารัฐบาลออกพันธบัตรก็คือการกู้เงิน รัฐบาลเวลาอยากต้องการกู้เงินหลายคนถามว่ารัฐบาลไปกู้จากใครก็กู้จาก <coughs> จากประชาชนจากสถาบันการเงินโดยอะไรครับโดยการออกพันธบัตร แล้วก็จะมีประชาชนไปซื้อส่วนหนึ่ง จะมีสถาบันการเงินไปซื้อส่วนหนึ่งแล้วก็มีธนาคารกลาง เข้าไปซื้อส่วนหนึ่ง เออนะครับอ่าดังนั้นรัฐบาลก็จะมีเงินมาใช้จ่าย อันนี้เรียกมาตรการผ่อนคลายทางการเงิน ครับมีเป้าหมายไว้แล้วครับเพื่อเพิ่มสภาพคล่อง แต่ก็คือการกู้ยืมเงินนะ แต่อย่าลืมการออกพันธบัตรก็ต้องมีภาระดอกเบี้ย อ่าแล้วก็มี เวลาที่ต้องชำระคืน อ่ามาตรการในการเงินอีกอย่างนี้ก็คือการลดดอกเบี้ย อ่าเพื่ออะไรเพื่อกระตุ้น การบริโภคเพื่อกระตุ้นการลงทุนกระตุ้นการกู้ยืม นะครับหน่วยงานต่างๆบ้านจัดสรรจัดเสริญก็โอ้ยออกโปรโมชั่นกันแหลกลานไปหมด เออแต่ก็มีข้อเสียเหมือนกัน อาจจะทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อ การที่มีเงินในระบบเยอะคนก็สนุกสนานกับใช้เงินเหมือนที่นายทักษิณ เข้ามาใหม่ๆตอนนั้นประเทศไทยหนี้น้อย ก็ไปสอนคนไทยว่าอยากรวยต้องเป็นหนี้ แล้วก็ตั้งโครงการกองทุนหมู่บ้านให้ประชาชนกู้ไปใช้กันสนุกสนานเศรษฐกิจก็ดีนะครับเฮียก็แม่งมีเงินกองทุนหมู่บ้านละล้านอ่ะ ใช่ไหมครับชาวบ้านก็ไปกู้กันมาซื้อทองซื้อมอไซค์ซื้อมือถือแล้วมันมีน้อยมากเลยที่เอาไปเปิดร้านขายส้มตำท้ายสุดโอ้โหเศรษฐกิจดีแต่ก็ทำให้คนไทยเสพติดการเป็นหนี้ ส่วนมาตรการ คิว ที นะครับเขาเรียกว่า quantitative tightening อันนี้เป็นนโยบายเข้มงวดในเชิงปริมาณ นะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อจะลดปริมาณเงินในระบบ นะครับก็คือเพื่อ อันนี้ก็ธนาคารกลางก็จะขายทรัพย์สิน ขายตราสารหนี้ขายทุกอย่างไป <coughs> เพื่ออะไรเพื่อจะดูดเงินกลับเข้าสู่ระบบไม่ได้กลับสู่ระบบกลับเข้าสู่ธนาคารกลาง เพื่ออะไรเพื่อลดปริมาณเงินที่อยู่ในท้องตลาด จะเกิดอะไรครับภาวะเงินฝืดครับ <coughs> นะเพราะว่าถ้าเกิดมีเงินเยอะเกินไปเนี่ย คนก็ใช้จ่ายฟุ้งเฟ้อเงินก็เฟ้อตาม นะก็ต้องเพิ่มดอกเบี้ย เพื่อให้คนหันมาออมเงินเพื่อเอาเงินออกจากระบบ รัฐบาลก็ต้องรีบชำระเงินคืนแล้วเพราะดอกเบี้ยมาก สูงขึ้นต้องลดภาระดอกเบี้ยก็ต้องเอาเงินไปจ่ายเงินในมือธนาคารของรัฐบาลก็จะน้อยลง <coughs> นั้น ก็อาจจะทำให้ ผลกระทบก็คือเศรษฐกิจไม่โต เศรษฐกิจชะลอ แต่ตอนนี้ โลกกำลังเจอมาตรการนะครับทั้งเงินเฟ้อและเงินฝืดพร้อมกัน จะลดดอกเบี้ยก็ไม่ได้จะอัดเงินเข้าระบบก็ไม่ไหว <coughs> เพราะไม่มีเงินให้อัด ทุกวันนี้ก็หนี้ท่วมหัว จะขึ้นดอกเบี้ยก็ตายอีก <coughs> เออใช่ไหมครับ ดังนั้น โดยง่ายๆนะผมจำไว้นะว่า รัฐบาลก็มีอยู่แค่สองมาตรการเนี่ยโดยทำร่วมกันระหว่างกระทรวงการคลัง กับธนาคารแบงก์ชาติสองฝั่งนี้ <coughs> จะต้องถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกัน ถ้ารัฐบาลแทรกแซงแบงก์ชาติได้ก็ชิบหาย แบงก์ชาติยอมให้รัฐบาลเข้าแทรกแซงก็ชิบหาย ซึ่งนักการเมืองก็พยายามจะเข้าไปแทรกแซงแบงก์ชาติตลอดเวลา สรุปง่ายๆคือ คิว อี คือการผ่อนปรน คิว ที คือการ เข้มงวด นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ดอกเบี้ยเป็นกลไก นะครับก็ลดดอกเบี้ยก็คือการผ่อนปรนละ แต่ <coughs> ขึ้นดอกเบี้ยก็คือ การเข้มข้นนะครับ ประเทศที่เคยใช้มาตรการนี้อย่างน่าเข้มข้นมาสุดก็คือสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น ประเทศในยุโรปส่วนใหญ่พวกนี้จะใช้มาตรการนี้อย่างเข้มข้นมาโดยตลอด นะแต่เขามีวินัยทางการเงินมากพอก็เลยทำให้เขาสามารถใช้นโยบายนี้มาแก้ปัญหาได้แต่ประเทศเรา เราไม่ค่อยมีวินัยทางการเงิน นักการเมืองใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายใช้เมื่อไม่มีประโยชน์ <coughs> นะก็เลยทำให้ เงินเกิดการทุจริตคอร์รัปชันยิ่งมีงบประมาณเยอะเท่าไหร่ ก็จะมีการคอร์รัปชันมากเท่านั้น <coughs> อ่า นะวันนี้โลก กำลัง เดินหน้าไปสู่ เพราะว่าเขาเรียกว่า super recession <coughs> ซึ่ง มันมาพร้อมกันเลย ทั้งเงินเฟ้อและเงินฝืด แล้วก็ยังมีหนี้ด้วย กู้เพิ่มก็ไม่ไหว นะครับแต่ก็ไม่มีเงินใช้ไม่กู้ก็ไม่ได้อีก นะอันนี้แหละครับ ที่จะนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สาม <coughs> รัฐบาลเนี่ยพยายามทะเลาะกันมาตลอดคือจะลดดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยลดดอกเบี้ย ใช่ไหมเห็นไหมที่ทะเลาะกันจะลดดอกเบี้ยลดดอกเบี้ย แล้วก็จะกู้จะกู้ แล้วก็จะแจกจะแจก เพื่ออะไรครับเพื่อเสริมสภาพคล่องในระบบ แต่ไม่ได้แหกตาดูแล้วว่าวันนี้เป็นหนี้หลังแอ่น นะ ก็ นับถอยหลังได้เลยครับว่า จากนี้เป็นต้นไปตลาดหุ้นไทยจะไหลลงไปเรื่อยๆทุกวัน ผมเชื่อว่า ไม่มีทางเลย ที่ตลาดหุ้นไทยจะฟื้นเพราะไม่มีปัจจัยอะไรเลยครับวันนี้ ไอ้เงินกองทุนวายุภักษ์หมดแล้ว แล้วเสือกไปซื้อตอนหุ้นแพงด้วยสิครับตอนนี้คือปัญหาคือความชิบหายครับของผู้ถือหุ้น นะ วันนี้ความชิบหายกำลังจะเตรียมบังเกิดขึ้นกับตลาดหลักทรัพย์ วายุภักษ์มีเงินอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นล้านแล้วก็ แอล ที เอฟ อะไรสักอย่าง อี ที เอฟ เอฟ อี ที อะไรกองทุนอะไรสักอย่างนะครับ มีประมาณสักแสนหก รวมกันก็ประมาณสามแสนล้าน แต่ Market Cap ของประเทศเรามีสิบสี่ล้านล้านมันห่างกันฟ้ากับดิน การจะเอาไอ้เงินขี้ปะติ๋วนี่ไปประคองตลาดหุ้นมันเป็นไปไม่ได้ครับ เหลือก็เอาน้ำพริกไปละลายในแม่น้ำ เออ นะ ดังนั้นผมเลยมองว่าจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ตลาดหุ้นจะไหลลงไปเรื่อย เจ็ดร้อยมีสิทธิ์ได้เห็นแน่ๆ นี่แหละครับก็เป็นเรื่องของนายกเจนวาย ที่กำลัง พาไทยสู่หายนะเดี๋ยวตอนท้ายอย่าลืมเตือนนะว่า ผมหมั่นไส้พวกที่เชิดชูเจนวายเหลือเกินเชิดชูคนรุ่นใหม่เหลือเกินว่าจะมาพัฒนาชาติ นะเดี๋ยวกูจะแย้งให้หงายท้องเลยครับ เอานะครับ ผมขอย้อนไปนิดนึงครับ สงครามโลกสองครั้งที่ผ่านมานะปัจจัยหนึ่งนะครับที่จำเป็นจะต้องทำให้เกิดสงครามก็คือปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจ ในสงครามโลกที่หนึ่งในการแข่งขัน นะครับทางด้านเศรษฐกิจนะครับในยุโรปก็คือชาติมหาอำนาจตอนนั้นก็อังกฤษเยอรมนีและฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็การขยายตัวของ จักรวรรดินิยม เพื่ออะไรครับเพื่อแย่งชิงทรัพยากร อย่าลืมว่าชาติยุโรปเนี่ยเป็นชาติที่ล่าอาณานิคม นะครับแล้วก็พยายามที่จะแผ่อิทธิพลไปยังประเทศอื่น แย่งชิงทรัพยากรแล้วก็การพัฒนาอาวุธ นะครับการสร้างพันธมิตรแล้วก็แบ่งฝ่าย นะครับแล้วก็ปัญหาเศรษฐกิจที่เข้ามา ท้ายสุดชนวนจริงๆก็เกิดจากการที่มีการลอบสังหาร นะครับในยุคของ ออสเตรีย ก็เลยทำให้เป็นเหตุที่เรื่องราวลุกลามบานปลายนั่นคือสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แต่ก็มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเข้ามาเกี่ยวข้อง สงครามโลกครั้งที่สอง ในหนึ่งเก้าสามเก้าถึงหนึ่งเก้าสี่ห้า นะหกปีนี้มันมีผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำเขาเรียกว่า Great Depression นะครับ หลายประเทศประสบปัญหาความว่างงาน และความยากจนประเทศเราตอนนี้ไปครับความว่างงานยากจนและเสื่อมมีหนี้ด้วยครับทีนี้เพราะอะไรเพราะคนรุ่นใหม่ๆเนี่ย <coughs> นิยมยืมเงินอนาคตมาใช้ นะครับก็เลยเสพติดการเป็นหนี้ เป็นหนี้นะครับนะผมบอกแล้วว่าสิ่งที่ผมสามสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุด นอกจากเมีย ก็คือความจน ตกงาน และเป็นหนี้ น่ากลัวมากเลยครับ <coughs> อ่า เพราะว่าจนนี่ก็ลำบากอยู่แล้ว จนนี่หมายความว่าอะไรก็ยังพอมีรายได้บ้าง นะครับก็คือมีรายได้บ้างแต่รายได้อาจจะไม่พอค่าใช้จ่ายเขาเรียกว่าจน นะ ตกงาน <coughs> ตกงานนี่ก็แย่เลยครับเพราะอะไรครับ ไม่มีรายได้ แต่ค่าใช้จ่ายก็ยังหยุดเพราะเราหยุดกินไม่ได้ค่าน้ำค่าไฟ <coughs> เออนะครับ ใครเจอไปสองดอกนี้นะครับทั้งจนทั้งตกงานนี่ไปครับ แทบผูกคอตายแล้ว เจอดอกที่สามเข้าไปเป็นหนี้ด้วยโอ้โหชิบหายครับ จนก็จนอยู่แล้ว ยังตกงานเสือกมีหนี้มันหนี้นะ จะอดข้าวนอนอยู่บ้านก็ไม่ได้เพราะเจ้าหนี้เป็นประท้วงก็ต้องหนี ถูกเขาทำร้ายทุบตีนะครับ ดังนั้นความน่ากลัวของสามสิ่งนี้เนี่ยมันน่ากลัวจริงๆนะ <coughs> เออ แล้ววันนี้เราได้นายกเจนวายหรือเจนควายก็ไม่รู้ กำลังเข้ามาแจกเงินกันชิบหายไปหมดวันนี้ ผมที่บอกว่าวันนี้ประเทศไทยกำลังเดินหน้าเข้าสู่หายนะ อ้าว <coughs> สงครามโลกครั้งที่สองนี่ฮิตเลอร์ นะครับอาศัยปัญหาทางด้านเศรษฐกิจเป็นข้ออ้าง ในการสร้างอำนาจ สร้างคะแนนนิยมให้กับตัวเอง แล้วด้วยสนธิสัญญาและแวร์ซายที่ หลังจากที่ฮิตเลอร์แพ้สงครามโลกที่หนึ่งเนี่ย ถูกเขียนสนธิสัญญาบังคับเอาเปรียบสารพัด นะประชาชนก็เลยหันมาสนับสนุนฮิตเลอร์ ฮิตเลอร์ก็เริ่มแผ่อิทธิพลแผ่บารมี นะ แล้วก็ ท้ายสุดก็กลายเป็นชนวนในการเกิดสงครามแต่ก็เกิดจากปัญหาเศรษฐกิจด้วย ตอนนั้นเยอรมนี <coughs> โอ้ย โอ้ยขี้โมก็ไหลไอก็ไอกูตายแน่ อันนี้ นายกเจนควาย ความเป็นวัวเป็นควายมันไม่ได้เกี่ยวกับอายุ บางคนแก่จะตายก็ยังเป็นควายอยู่เลย บางคนเด็กรุ่นใหม่ๆ นะครับบางคนก็ฉลาด ฉลาดเกินตัวแต่มีไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้อง เด็กไทยเป็นชนชาติที่โตช้าที่สุดในโลก ใช่ไหมเด็กฝรั่งนี่ เรียนไม่ทันจบแม่ก็ดิ้นรนอยากจะไปใช้ชีวิตตัวเองละ แต่เด็กไทยนะ บางคนอายุสามสิบแล้วยังเป็นลูกแง่ของพ่อแม่อยู่เลย อีนางยกนี่ก็เหมือนกันครับ มีผัวจะมีลูกสองคนแล้วเนี่ย ก็ยัง อยู่ภายใต้ ครับยังไม่เป็นตัวของตัวเองเลย อ่าดังนั้นจะมาเชิดชูอะไร Gen Y Gen Y อะไรกันนักหนา ในยุคของผมเนี่ย <coughs> Gen X นี่ แม่ง ไม่มีเทคโนโลยีนะ กูยังประสบความสำเร็จมาขนาดนี้ได้ อาศัยความอดทนล้วนๆนะ เออแต่มึงมาบอกว่าเด็ก Gen Y เด็ก Gen Z เด็ก Gen ส้นตีนอะไรพวกนี้เก่งเทคโนโลยี กูไม่เชื่อ เพราะเด็กหลายคน มันไม่ได้ใช้เทคโนโลยีในการหาประโยชน์มันใช้เทคโนโลยีในการสร้างความบันเทิง เด็กหลายๆคนวันนี้หาเงินทำมาหาแดกไม่ได้เลยไอ้ที่อะไรเศรษฐีน้อยร้อยล้านเนี่ยครับมันมีไม่กี่คนหรอกแต่ส่วนใหญ่คือแม่ง ยังขอเงินพ่อแม่อยู่เลย ดังนั้นมึงอย่าเชิดชูเด็กจนลืมคนพวกกู พวกกูนี่แม่ง สมัยก่อนนะกูต้องโหนรถเมล์ขายของ เด็กสมัยนี้อดทนน้อย นั่งรถเมล์ทำงานมันเป็นลาออกหมดอ่ะ ต้องซื้อรถให้มันขับนะไม่งั้นมันไม่ทำงานให้นะ แต่สมัยก่อนนี่โอ้โหผมแม่ง พิมพ์พิมพ์ดีดอ่ะ ที่ไหนไม่มีคอมพิวเตอร์พิมพ์โอ้โหดีใจชิบหายเลยมีคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของบริษัทมานี่ แย่งกันใช้เลย เขาพิมพ์มาสวย แล้วก็แตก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 แล้วผมก็มาพิมพ์ไปจิ้มต๊อกแตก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  คิดดูเลยครับ <coughs> คน Gen X กูไม่เคยมีเทคโนโลยีเลยครับ มาด้วยฝีมือล้วนๆนะครับ เด็กสมัยนี้ แม่งแทบจะเปิด Google ใช่ไหม ความจริงประเทศไทยมันต้องเจริญกว่านี้นี่ถ้ามึงบอกว่าเด็ก Gen Y แม่งเก่งเด็ก Gen Z มันเก่งอ่ะ แล้วมึงบอกว่าอะไรครับตอนนี้แจกเงินให้กับเด็กพวกนี้พวกนี้เข้าถึงเทคโนโลยีกูว่าแม่งจะเข้าถึงการพนันออนไลน์ <coughs> อ่ะ ดังนั้นมึงต้องชื่นชม Gen X อย่างกูนี่ ที่สร้างเนื้อสร้างตัวมาจนขนาดนี้โดยที่ไม่มีเทคโนโลยีช่วยนะ ดังนั้นอย่าเวอร์ให้มากนะ แหม หาว่ากูแก่มั่ง เข้าไม่ถึงเทคโนโลยีมั่ง เดี๋ยวนี้ต้องหลีกทางให้เด็กรุ่นหลังๆมั่งโถถุยมีกี่คนวะ ที่ไม่ใช้เทคโนโลยีและสร้างความร่ำรวยตัวเองได้ กูเนี่ยของแท้ไม่ต้องมีเทคโนโลยีกูก็สร้างความร่ำรวยตัวเองได้ ใช่ไหมไอ้นักไอ้วิชาการบางคนหรือว่าไอ้พวกนายแบกนางแบก <coughs> นะอย่าเยอะ กูว่าเนี่ยไอ้ Gen Y เนี่ยจะวายวอด เออ <coughs> เด็กรุ่นใหม่นะดื้อรั้น อวดดี แต่ไม่อดทนนะ ใช่ไหมครับ <coughs> เด็กรุ่นใหม่ขาดประสบการณ์ เด็กรุ่นใหม่รู้เยอะแต่ก็รู้ไม่จริง รู้จากไหนครับฟังเข้ามาหรือจากการค้นหาในโลกออนไลน์ เด็กบางคนเชื่อโลกออนไลน์นะแต่ไม่รู้เลยในโลกในโลกออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้จริงทุกเรื่องบางเรื่องก็เป็นข่าวเท็จ <coughs> ใช่ไหมดังนั้นการที่เด็กบางคนเข้าถึงเทคโนโลยี เข้าถึงข้อมูลแต่เป็นข้อมูลเท็จชิบหายหนักกว่านะ เออนะ เด็กรุ่นใหม่ใจร้อนมากไม่ชอบอดทนไม่รอคอยอยากได้อะไรก็ต้องได้ดังใจไม่ได้ดังใจก็โวยวายตีโพยตีพายประชดประชันใช่ไหมครับ เออ <coughs> คุณสังเกตดูนะเด็กรุ่นใหม่เรียกร้อง อยากจะปฏิรูปประเทศให้มันทันใจมัน ใช่ไหมอยู่ๆแม่งจะโค่นสถาบันซะอย่างนั้น แต่มึงไม่เคยคิดจะโค่นนักการเมืองเลยนักการเมืองที่แม่งโกงชาติทุกวันนี้ ทำไมมึงไม่ต่อสู้ให้มันเข้มข้นเหมือนกับการที่มึงพยายามที่จะต่อสู้กับสถาบันไอ้เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ทำไมมึงไม่เรียกร้องให้มีการประหารนัก การเมืองที่ทุจริตคอร์รัปชันหรือข้าราชการคอร์รัปชันแต่มึงแม่งจะเอาเป็นเอาตายกับหนึ่งหนึ่งสองอ่ะเห็นไหมเด็กรุ่นใหม่มันใจร้อน <coughs> ไม่รู้จักอดทนไม่รู้จักการเดินทีละก้าว อยู่ๆไม่ขึ้นหลังคาอย่างเดียวเลยแต่มึงไม่เคยคิดจะซ่อมพื้นบ้านซ่อมเสาซ่อมพื้นซ่อมข้างฝา มึงจะไปแต่หลังคาอย่างเดียวไอ้ชิบหาย เออนะ แล้วสมัยผมนี่ <coughs> สอนให้เรา อยู่กับธรรมชาติ อยู่ความจริง สอนให้อดทน สอนให้อยู่กันอย่างแบบขาดแคลนนะ โอ้ย คนไทยสมัยก่อนมันไม่ได้มีคนรวยอยู่กี่ตระกูลแล้วครับจะได้ใช้ชีวิตอย่างร่ำรวยจะได้อยากได้ตรงนี้ เก็บเงินแทบตาย เด็กสมัยนี้ แม่งขอเงินพ่อแม่ก็ได้แล้ว แต่ไม่รู้เลยว่าพ่อแม่กว่าจะได้เงินมานี่ยากลำบากขนาดไหน วันนี้ผมอยากให้เด็กรุ่นใหม่นะ ใส่ใจเรื่องของคุณธรรมให้เยอะๆแล้วก็ รู้จริงๆปัญหาประเทศนี้ไม่ใช่สถาบันครับ ปัญหาประเทศนี้คือการคอร์รัปชัน <coughs> ต้องแก้ปัญหาเรื่องคอร์รัปชันก่อน เราต้องเลือกผู้นำที่เป็นผู้นำครับไม่ใช่เลือกธุรกิจนักธุรกิจการเมืองเข้ามา คุณเห็นไหมวันนี้มีแต่นักธุรกิจทางการเมืองเข้ามา แต่เหมือนกับไม่ต่อต้านพวกมันอย่างเข้มข้นเหมือนกับที่กำลังทำอยู่กับสถาบัน เออ อ่า ก็ <coughs> เอามาคุยให้ฟังวันนี้ประเทศเรา ภาวะวิกฤตโลกสงครามก็จ่อคอหอยหนี้ก็ทั่วประเทศ นะครับเครื่องยนต์ แต่ละเครื่องก็ดับไปทีละเครื่องสองเครื่องเหลือเครื่องยนต์ตัวสุดท้ายที่ กำลังสำลักอยู่ <coughs> ขาดแคลนน้ำมันหล่อลื่น กำลังจะระเบิดในเร็วๆนี้ ผมยิ่งเชื่อว่า อีนางยกคนนี้เอาไม่รอด ดังนั้นพวกเราที่ฟังผมอยู่นี่สิ่งเดียวที่ผมเตือนได้คือครับเตรียมตัว ผมพูดให้คิดไม่ต้องเชื่อเพราะว่าอะไรผมบอกเมียผมเมียผมยังไม่เชื่อ ผมก็เลยไม่คาดหวังว่าใครจะเชื่อ แต่ไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่อยากให้เตรียมตัว เพราะถึงเวลาผมเชื่อว่ารัฐบาลรับมือไม่ไหวแน่ทุกวันนี้รัฐบาลก็รับมือไปไม่ได้อยู่แล้ว <coughs> ใช่ไหม